ชื่อและลักษณะของต้นไม้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้วนอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่ในหน่วยของต้นไม้นั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้ และเราจะเรียนรู้ในหัวข้อชื่อและลักษณะของต้นไม้นะครับถ้าพูดถึงต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีอยู่รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีต้นไม้นะครับ ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ และที่สำคัญเลยต้นไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญของเรานะของมนุษย์โลกทุกคนนะครับ เพราะว่าต้นไม้สามารถผลิตออกซิเจนได้นะครับฉะนั้นเด็กๆควรรักษาและดูแลต้นไม้นะครับ ถ้ามาพูดถึงต้นไม้นะครับ ว่าต้นไม้มีลักษณะยังไง และการเจริญเติบโต และส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างเด็กๆทราบไหมครับ ถ้าไม่ทราบเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลย นะครับ เราก็จะมารู้ส่วนต่างๆ และหน้าที่ของต้นมะเขือเทศกันนะครับ ไปดูส่วนแรกนะครับ รากนะครับจะอยู่ใต้ดินนะครับ มีหน้าที่ในการยึดเกาะลำต้นให้แข็งแรงนะครับ มีการดูดน้ำสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ลำต้นนะครับ นี่คือหน้าที่ของราก ส่วนต่อไปก็คือลำต้นนะครับ จะมีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบต่างๆนะครับของต้นไม้ และส่วนต่อไปก็คือกิ่งนะครับ จะต่อออกมาจากลำต้นในการชูใบชูผลนั่นเองนะครับนี่คือหน้าที่ของกิ่ง และส่วนที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ และส่วนก็คือใบนั่นเองนะครับ ใบมีหน้าที่ในการผลิตอาหารนะครับ เพราะต้นไม้นะครับ หลังจากที่ดูดน้ำสารอาหารต่างๆ มาแล้วจะยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ จะต้องมีกระบวนการที่เขาเรียกว่าการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับ เพื่อสังเคราะห์เสร็จแล้วถึงจะนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ได้นั่นเองนะครับ และส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือดอกและผลนะครับ จะมีหน้าที่เหมือนกันในการขยายพันธุ์ของต้นไม้นะครับ ต้นไม้บางชนิดนะครับจะขยายพันธุ์โดยใช้ดอกอย่างเดียว หรือบางชนิดจะขยายพันธุ์โดยใช้ผลอย่างเดียวนะครับ เพราะต้นไม้มีทั้งไม้ดอก ไม้ผล และไม้ใบนั่นเองนะครับ นี่คือหน้าที่และส่วนประกอบของต้นไม้หลักๆนะครับ ต้นไม้แต่ละอย่างก็จะมีหน้าที่คล้ายๆกันประมาณนี้จะแตกต่างกันที่ดอกและผลนั่นเองนะครับ นี่คือส่วนประกอบและหน้าที่ของต้นไม้นั่นเองนะครับ หลังจากเราเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้ว เราไปเล่นเกมท้ายคลิปกันดีกว่าครับ เกมท้ายคลิป นะครับ วันนี้ครูอ้วนก็จะมีเกมในการทายชื่อต้นไม้กับเด็กๆนะครับ โดยครูอ้วนจะเป็นคนใบ้นะครับ โดยมีข้อความและคำพูดของครูอ้วนใบ้ให้ว่ามันคือต้นอะไร และให้เด็กช่วยกันทายนะครับ เหมือนเดิมกฎก็คือจะให้เวลาทาย 5 วินาทีหลังจากที่ครูอ้วนอธิบายไป อ้าว ไปดูคำใบ้ครูอ้วนดีกว่าครับ ดูซิว่าต้นแรกอ่ะ มันคือต้นอะไรนะ ต้นอะไรเอ่ย มีผลดิบสีเขียว ผลสุกสีเหลือง บางชนิดนิยม รับประทานผลดิบมากกว่าผลสุก รสชาติเปรี้ยวหวาน อะไรนะที่มีลูกสีเขียวบ้าง และพอสุกก็จะเป็นสีเหลือง ทานทั้งสีเขียวก็ได้ หรือจะเป็นผลสีเหลืองก็ได้ มีรสเปรี้ยวหวานอะไรนะ ให้เวลาคิด 5 วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิงปอง คำตอบก็คือ ต้นมะม่วงนั่นเองนะครับ มีผลทั้งสีเขียวและสีเหลืองนะครับ มีรสชาติเปรี้ยวหวาน บางพันธุ์กินตอนที่เป็นลูกสีเขียวๆได้ บางพันธุ์ต้องกินตอนที่เป็นลูกสีเหลืองถึงจะหวานใช่ไหมครับ นี่คือต้นมะม่วงนั่นเองนะครับ เอาไปดูต้นที่สองสิว่ามันคืออะไร คำใบ้ครับ ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกต้นอ่อนทะลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ อะไรนะ ผลอ่อนกินได้ หอมและหวานด้วย มีน้ำด้านในด้วยนะครับ และมีผลที่แก่สามารถเอาไปคั้นกะทิ กะทิทำมาจากอะไรนะ ให้เวลาคิด 5 วินาที ต้นอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิงปอง คำตอบก็คือต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ ผลอ่อนสามารถทานได้ดื่มได้ใช่ไหมครับ และผลแก่สามารถนำไปทำเป็นกะทิไปคั้นได้นั่นเองนะครับ นี่คือต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ เอาไปดูต้นที่สามว่ามันคืออะไรนะ ไปดูข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามจะมีคำใบ้ว่าอะไรบ้างนะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ต้นอะไรนะ ออกผลแค่ครั้งเดียว มีใบเขียวๆด้วย และเป็นเครือเป็นหวี ที่เด็กต้องปอกเปลือกก่อนจะทาน อะไรนะ ให้เวลาคิด 5 วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิงปอง คำตอบก็คือ ต้น กล้วยนั่นเองนะครับมีใบสีเขียว กล้วยจะออกผลแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะตายไปนะครับออกเป็นเครือเป็นหวีนั่นเองนะครับอ้าวไปดูข้อที่ 4 ต้นที่ 4 กันเลยคำใบ้มีว่า ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่ มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำอะไรนะผลยาวๆเรียวๆคล้ายๆวงรี เวลาสุกก็จะมีสีส้มหรือสีแดงผสมกัน และเอาไปตำส้มตำอะไรนะที่เด็กชอบทาน อะไรนะที่ตำส้มตำได้คืออะไรครับ ให้เวลาคิด 5 วินาที 1 2 3 4 5 ปิงปองคำตอบก็คือต้นมะละกอนั่นเองนะครับผลแก่สีเขียวเราสามารถไปตำส้มตำได้ใช่ไหมครับ ผลสุกสีเหลืองแล้วก็หรือสีแดงเราก็สามารถนำไปรับประทานได้นะครับ นี่คือความรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของต้นไม้นะครับอย่าลืมนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ และต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา ฉะนั้นอย่าทำลายช่วยกันรักษานะครับ ทั้งต้นไม้ที่บ้านของเรา ที่สวนของเราหรือที่ต่างๆ อย่าทำลายต้นไม้นะครับ และอย่าไปเด็ดดอกไม้ต่างๆ เพราะ